ถือว่าในส่วนของรัฐบาลไทยความสัมพันธ์กับสหรัฐยังคงรูปแบบเดิมหรืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์กับประธานาธิบดีคนใหม่
อ๋อโดยปกติความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐในทุกยุคสมัยเนี่ยซึ่งเขาก็เปลี่ยน พรรคกันเรื่อยๆนะ ฮะมันก็มา โดยธรรมชาติของความสัมพันธ์ซึ่ง มีมานานมากเนี่ยพวกเราคงรู้ว่า ถือว่าเป็น Treaty Ally ที่เก่าที่สุดในเอเชียนะร่วม 200 ปีที่ว่าเพราะฉะนั้นใน 200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงของภาครัฐบาลทางอเมริกันนะซึ่งคนต่างพรรคก็มาทำหน้าที่ แต่ในภาพรวมภาพใหญ่ความสัมพันธ์ก็ราบรื่นมาโดยตลอดบางยุคอาจจะมี ความตื่นเต้นมากหน่อยในบางด้านอย่างเป็นต้นว่า GSP ยกตัวอย่าง นะช่วงประธานาธิบดีโอบามาที่ผ่านมา 8 ปีเนี่ย ไม่ได้ไปแตะเลยในแง่ของ GSP ที่เราได้สิทธิ์หรือว่าได้รับการยอมรับจากสหรัฐ แต่ว่าพอรัฐบาลทรัมป์ก็เห็นต่าง นะก็เห็นต่างก็เพราะ มุมมองของทางรัฐบาลที่แล้วก็ให้กับน้ำหนักกับเรื่องของการค้า และประเทศไหนที่มีการค้าที่ได้เปรียบ ก็อยู่ในเป้าก็คือมาตรการอย่าง GSP อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยกให้ นะที่บอกว่า ในบางยุคมันก็จะมีความต่างมันมีอะไรตื่นเต้นที่แตกต่างแต่โดยทั่วไปแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน
อย่างนี้ประเมินว่า GSP เงี้ยฮะจะกลับไปเหมือนสมัยโอบามาไหมครับ
นะไม่ว่าจะเป็น เอาก็ต้องดูเขานะฮะ แต่ว่ามันอยู่ใน วิสัยที่เราจะ คุยต่อกันได้เพราะได้คุยกันมาแล้ว ตั้งแต่แรกเริ่ม นะตั้งแต่กับยุครัฐบาลทรัมป์ด้วยซ้ำไปขึ้น ที่ได้ออกมาด้วย รายชื่อของสินค้านะฮะจำนวนนู้นจำนวนนี้เท่าไหร่แต่เราก็ ให้เขารับรู้ว่า หลายรายการเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรนะการที่จะไปเพิ่มดุลการค้านะของเรา นะแต่ว่า การไม่เพิ่มเนี่ยมันกระทบต่อ นะผู้ผลิตของเรานะหรือ SME ของเรานะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสินค้าเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็ให้เขาพิจารณานะ
พอเปลี่ยนรัฐบาลแบบนี้ฮะข้อตกลงอย่างต่างๆเนี่ยเราจะพยายามหารือให้เราได้เปรียบจากเดิมมากขึ้นไหม
ครับ
ได้ประโยชน์จากเดิม
ก็มีหลายเรื่องที่จะสอดคล้องกับงานที่เราทำอยู่อย่างเป็นต้นว่า climate change นะเรื่องหนึ่งสภาพ อากาศที่แปรปรวนไปทั่วโลกเนี่ยขณะนี้ ซึ่ง ยุครัฐบาลที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ความสำคัญ นะครับ ความตกลงสัญญาปารีสหรืออะไรต่ออะไรไม่ให้ความสำคัญเลยแต่บัดนี้ นี่เป็นหนึ่งใน17รายการที่เมื่อวานนี้ออก Executive Order มานะฮะจะให้กลับมาให้ความสำคัญเพราะฉะนั้น เรื่องประเภทนี้ ถือว่าเป็นเรื่องสากลแล้วประเทศไทยก็ให้ความสำคัญด้วยเช่นกันเมื่อวานนี้เรามีการประชุมอาเซียน นะพวกเราอาจจะไม่ทราบมีการประชุมอาเซียนครั้งแรกภายใต้การเป็นประธานของบรูไน เราก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ นะและโดยเฉพาะยิ่งมีการพูดถึง เรื่องที่สอดคล้องกับ สิ่งที่ได้มีการประกาศโดยรัฐบาลพวกเราคงรับทราบเรื่องวาระแห่งชาติ นะ BCG Bio Circular Bio Economy Circular Economy แล้วก็ Green Economy นะเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมสภาพอากาศ และ ข้อสำคัญคือเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ความเป็นอยู่ของคน นะซึ่งถูกกระทบนะถ้าเมื่อไม่มีความสมดุลเนี่ย โดยธรรมชาติแต่เมื่อวานนี้ ประเทศไทยได้รับมอบให้ไปศึกษาเรื่องนี้ นะเพื่อจะให้ดูว่า BCG เนี่ยสามารถที่จะมาเป็นยุทธศาสตร์